ครับสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ ซอยเพชรเกษมหกสิบเก้านะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นคลองทวีวัฒนา อยู่ในเขตหนองแขมนะครับฝั่งทางนี้ ด้านขวาฝั่งทางวัดจะเป็นเขตบางแคนะ ฝั่งทางซ้ายจะเป็นเขตหนองแขมนะครับ เพชรเกษมหกสิบเก้านี่เป็นเส้นทางลัด มาจากเอกชัยนะครับบางบอน หรือว่าคลองขวางนะครับอยู่ด้านหลังผมนะ รถเมล์สายเจ็ดนะครับที่วิ่งไปหัวลำโพงนะครับก็จะ มาเส้นนี้นะครับคลองขวาง คลองทวีวัฒนานะครับ ฝั่งซ้าย เป็นถนนสามเลนนะถนน เส้นนี้นะครับเพชรเกษมหกสิบเก้า ก็ถือว่าเป็นเส้นทางลัดอีกเส้นหนึ่งนะครับจาก เพชรเกษมไปบางบอนนะครับ บางบอนสาม ข้างหน้าก็จะเป็นถนนเพชรเกษมนะครับ สามแยกนะครับตรงนี้ สามแยกเพชรเกษมหกสิบเก้านะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปหนองแขม เลี้ยวขวาเข้าไปบางแคนะครับ ไปบางแคไปกาญจนาภิเษก เลี้ยวซ้ายก็หนองแขมอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ นครปฐมนะครับ นี่คือถนนเพชรเกษมนะครับ ถนนหมายเลขสี่นะ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่นะครับเขตหนองแขม นี่ด้านซ้ายก็จะเป็นนันยางนะครับ นันยางอุตสาหกรรม แต่ก่อนนี่นันยางนี่เขาอยู่แถวบางแคนะ ตอนนี้เขามีตรงนี้นะครับ ฝั่งขวาก็เป็นห้างบิ๊กซี ตรงเกาะกลางนะครับดอกพุทธรักษา กำลังบานเลยนะ สงสัยเจอฝนนะครับ ดอกไม้สวยงามมากนะครับตรงเกาะกลาง ต้นพุทธรักษานะ แต่ก่อนผมก็ไม่รู้หรอก แต่ทีนี้ก็มีเพื่อนๆพี่น้องบอกมานะครับว่า เป็นต้นพุทธรักษานะครับดอกสวยงามจริง ตรงนี้คือแยกพุทธมณฑลสายสามนะครับเลี้ยวขวาเข้า พุทธมณฑลสายสาม ข้างหน้าก็จะเป็นเส้นทางลัดนะครับไปบางบอนสามบางบอนห้านะ ถนนเลียบคลองภาษีเจริญนะครับเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ด อุ้ยดอกไม้สวยงามมากเลยนะ สำสำนักงานเขตหนองแขมนะตรงนี้ที่เขาปลูกต้นอันนี้นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นมหาวิทยาลัยเอเชีย เอเชียอาคเนย์นะครับ ถนนเพชรเกษมขาออกนะครับ ข้างหน้าตรงสะพานลอยนี่ก็จะเป็นสำนักงานเขต หนองแขมนะครับนี่ โอ้รถฝั่งขาเข้าเยอะมากเลย ฝั่งตรงข้ามรถเยอะนะครับ นี่ครับำนักงานเขตหนองแขม ก็มีรถเมล์สายแปดสี่นะวิ่งเส้นนี้นะครับไป อ้อมใหญ่อ้อมน้อยคลองสาน ผมจะเลี้ยวขวาเข้าตรงนี้นะครับกลับรถแล้วก็เลี้ยวเข้าซอย เพชรเกษมร้อยสิบสองนะครับตรงไฟแดงข้างหน้านี้นะ ถ้าเราตรงไปเราก็จะไปอ้อมน้อยนะครับ พุทธมณฑลสายสี่สายห้า สายเจ็ดนะครับ ไปสามพรานไปนครชัยศรี นครปฐมเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะขอจบไว้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ